สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับรายการ MiTH News เล่าข่าวชาวมิดเย่
เล่าข่าวชาวมิตรนี่เป็นไงแล้วกูลืมพูดท่อนแรกเมื่อกี้
อ้าว
ไม่เป็นไรฮะมา
อันนี้คือได้เหรอ
ไม่เอาใหม่ไปละ
อ่ะเอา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่พวกเรานะคะรายการเล่าข่าว
อืม เล่าข่าวอาจจะมาแล้วเรามิดนิวกูหาย เลขสามไอ้แค่เปิดรายการแล้วเนี่ยมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอยู่กับพวกเรารายการ MiTH News เล่าข่าวชาวมิดค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับเอ้ยนะคะ
เล่าข่าวชาวมิตร
เอ้ยจิวะค่ะ แล้วก็
ครับผมไบค์ครับกริซลี่ครับผม
อืมวันนี้เนี่ยเราเป็นยังไงบ้างคะรายการนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
รายการ MiTH News เนี่ยนะเออต้องมี
MiTH News
S ด้วยนะอ่า
ใช่ต้องมี S ด้วยมันข่าวนั่นเอง
เล่าข่าวชาวมิตรเนี่ยเราจะเอาข่าวสารนะครับ
ในสังกัด MiTH ของเราเนี่ยแหละมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ
อ่า
ซึ่ง
ต้องครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ เป็นวันศุกร์ก็จะมารวบรวมข่าวสารล่าสุดนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังกันอืมแต่ก่อนจะไปถึงข่าวเนี่ยนี่เลยอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ
อืม
นั่นก็คืออะไรคะพี่ไม้
HyperX QuadCast S นะ
ขวดแคส ค่ะ ใช่ โอ้โห บอกเลยว่ามาเป็นสีขาวแล้วนะ
อืม
คือเอ้ยเนี่ยเคยเห็นสีดำไม่ใช่ว่าเคยเห็นคือเอ้ยเนี่ยมีอยู่แล้ว
อ่า เอามีแล้วด้วยนะ
ใช่ แล้วพอสีขาวปล่อยมาบอกเลยว่าสวยมาก
สุดสำหรับแบบสาวๆนี่คือ
อืมใช่ผู้ชายก็ใช้ได้นะ คือไม่ใช่แค่ผู้หญิงคือทั้งยูนิเซ็กเลยไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดเลยนะคะ
อืม
ก็
ถูกต้องฮะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันอ่ะ
ครับอ่ะและนี่ฮะอีกเจ้าหนึ่งโห
อืม โอ
พลาด้ไม่ได้ฮะ
เป็นไงคะ
มิดคอฟฟี่ฮะดื่มแล้วดีด
โอ้โห
ดื่มวันนี้หลับอีกทีพรุ่งนี้
โอ้โห
นี่
เหมาะกับสายเล่นเกมสายทำงาน
ถูกต้องฮะ
อืมก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
นี่
กับกาแฟมิดดื่มแล้วดีค่ะ
ครับผมอ่ะ
อ่ะมาก่อนที่จะเริ่มข่าวเนี่ยก็อยากบอกทุกคนนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดก็ เริ่มระบาดหนักกว่าเดิมนะ
อืม
ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับล้างมือล้างแอลกอฮอล์ให้ดีนะฮะช่วงนี้หนักหน่วง
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวหลังจากคุยกับพี่ใบหนูไปล้างมือเลย
อ้าว
อ้าวเหรอ
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อโอเคโอเค
รักษาสุขภาพไง เออ
เออถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกนะเมื่อกี้อืมอ่ะก่อนจะไปเข้ารายการนะครับอย่าลืมนะฮะกด
ใช่ใช่ใช่
Subscribe ให้ช่อง MiTH นิดนึงนะครับผมนะมีทุกแพลตฟอร์มเลยตรงนี้ตรงไหนตรงนี้แหละ
ใช่ อืม สักตรงแหละเออนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาที่คลิปใหม่ของพวกเราเนี่ยออกมากันด้วยนะคะ
อ่ะ อ่ะ อ่าถูกต้องฮะ
อ่ะตอนนี้ครบถ้วนกระบวนความแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มข่าวแรกกันเลย
อืม ครับ มาครับกับข่าวแรกนะฮะ
ค่ะ
มิดพับจีครับน้องเอ้ย
อ่าเป็นยังไงคะพี่ไบรท์
อืม ช่วงนี้รู้เปล่าว่าเขาแข่งขันรายการอะไรกัน
รายการอะไรเอ่ย
Leo พับจี Thailand Series สองพันยี่สิบสอง ซีซั่นแปด
อืมนั่นก็คือรายการโปรลีกนั่นเองค่ะ
อืม ใช่แล้วฮะนี่อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่เหลือแค่สามวันเท่านั้นนะภายในวันอาทิตย์เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าใครจะเป็นตัวแทนนะคะไปแข่งขันในรายการ
อืม ใช่
พี ซี เอส เจ็ด เอ แพ็ค นั่นเอง
ถูกต้องแล้วฮะก็อย่าลืมฝากติดตามเชียร์ MiTH PUBG ของพวกเราด้วย
อืมใช่แล้วค่ะ
เนาะ นี่ mini heart เอ้ยไม่ไม่มินิ
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ big heart อันเนี้ย mini heart เออ
อ่า โอเคแต่ว่าไปอ่ะในสังกัดอ่ะหมูกระทะเนี่ยกินกันบ่อยมากนะ
อ๋อ
อ่าฉะนั้นแล้ว
สปอนเซอร์นะคะติดต่อเข้ามาตรงข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ขายมันอย่างนี้เลยแล้วกัน
<laughs> ตรงนี้เลยนะอ่ะก็ประมาณนั้นก็คือฝากติดตามกันด้วยนะคะ
อืม
บอกเลยว่านักแข่งเนี่ยเตรียมทั้งกำลังท้องแล้วก็กำลังการแข่งขันเนี่ยอย่างดีแน่ๆอืม
ถูกต้อง ครับฝากติดตามเชียร์ MiTH PUBG ด้วยนะครับผม
แล้วก็ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ
เอ็นดูนิดนึง
ค่ะก็มาต่อกันเลยนะคะกับข่าวที่สองนะต่อเนื่องกับมี
อืม
พับจี เลยนั่นก็คือ
ใช่แล้วครับ
MiTH Valorant ก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย
อืม คนตัดไงคนตัดกูกูคิดคิดช็อตขยี้แล้วเมื่อกี้ อ่าไม่มีอะไรฮะต่อฮะ
ต่อค่ะ
ครับ
ก็บอกเลยว่าเป็นโค้ง สติหลุดเลยนะ ก็บอกเลยว่า MiTH Valorant ของเราเนี่ยตอนนี้มีการซ้อมกันอย่างหนักเลยนะเพราะว่าก็โค้งสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะคะกับในรอบแชมเปี้ยนนะกับทัวร์
อืม อืม
Last Chance Qualify ค่ะคือเป็นตัวแทน เอ แปค ในสล็อตสุดท้ายบอกเลยว่ากดดันมากๆ
โอ้ยอยากจะเห็นหลังบ้านเหลือเกิน
อืม
อืม
คือก็เคร่งเครียดแหละนะ
ใช่ฮะ
แล้วยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ด้วยนะคะพี่ไบร์ท
เอ้ยนี่นะฮะใครที่ติดตามข่าวสารของ MiTH จะรู้ดีนะครับว่า Valorant ของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนผู้เล่น
อืมใช่แล้ว
อืมจากน้องเดลเอ็นนะครับน้องแบงค์นั่นเองนะฮะเรามีการเปลี่ยนผู้เล่นเป็นน้องโยหรือว่า
อืม อืมเบต้า
เบต้านั่นเองฮะ
ใช่ค่ะก็มาเล่นในตำแหน่ง controller เช่นเดียวกัน
ใช่อืม
หลายคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยฟอร์มของนี้จะเป็นยังไงบ้างยังไงก็รอติดตามเชียร์แล้วก็ชมกันด้วยนะคะพวกเราเนี่ยตั้งใจมากๆจริงๆอืม
อืมถูกต้องฮะเชียร์กันเยอะ
เป็นกำลังใจให้นะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีการแข่งขัน วี ซี ที Master สอง อยู่นะคะก็
ๆอืม
มีนี่เลยค่ะ พี่เอ๋ย Viper Demon นะ เป็นสตรีมเมอร์จากสังกัด
นี่
MiTH เนี่ยก็ทำการ Watch Party อยู่ทุกวัน
<laughs> ขยัน
บอกเลยว่าขยัน ขยันมาก
โอ้โห
ตั้งแต่โอ้โห
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
คือบางวันเนี่ยแข่งสองทุ่ม
อืม
เลิกตีสี่แกก็ยังอยู่
อ๋อ
แข่งสี่ทุ่ม เลิกหกโมงเช้า แกก็ยังอยู่
อืม
ยังไงก็ไปดูกันได้นะคะ กับ Watch Party ช่องพี่เอ๋ย Viper Demon ค่ะ
ถูกต้องฮะ Twitch ที วี นะครับ slash viper demon
Demon yeah
มาฮะนี่ข่าวที่สามคุณผู้ชม วันเกิด
อ๋อ
อืม
Happy birthday to me
Day to you เฮ้เฮ้
Happy birthday to me เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ ไม่มีใครห้ามด้วย <laughs> แม่งยืน
ทีมงานไม่
ยืนเงียบ
อ่ะ
อ่ะ
นะก็มาเริ่มที่คนแรกนะคะต้นเดือนเลยนะคะห้ากรกฎาคมก็คือผ่านไปแล้วนะเป็นวันเกิดสาวสวยของ
ครับ อืม
MiTH ของเราไม่ใช่พี่ค่ะ
อุ้ย อ๋อ
เจ็บไปทั้งหัวใจ
นี่
เป็นปลายปลายนั่นเองนะปลายปลายพีพีนะคะก็สุขสันต์วันเกิดด้วยใครที่แบบยังไม่ได้
อืม ใช่แล้วฮะ
Happy Birthday ก็ไป Happy Birthday ย้อนหลังกันได้นะ
ใช่แล้วครับอ่าแล้วก็ใครที่ชอบผลงานเนาะก็ไปตามช่อง Twitch ได้นะครับ
ใช่ค่ะที่ปลายปลายพีพีนั่นเองค่ะ
นี่อ่ะแล้วคนต่อมา
ส่วนคนที่สองคนที่สองนี้เลยนะคะวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจาก Thanawat ที เอส นะคะ attacker ของ พับจี
เพิ่งเพิ่งคลิปลงมาด้วย
อ่าใช่โห
อ่า
เห็นเค้กเลย
อ้าว
เอา
อ่ะ
เห็นของกินแล้วไม่ได้เลย
ฮะ
<coughs> นะคะก็นะคะอย่าลืมไป
<coughs>
Happy Birthday กันด้วยนะคะยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้เป็น
ต้องฮะ ครับ
attacker ที่บุกเข้าไปแล้วเก็บหมดตี้เลย
โอ้โห
สาธุ โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องให้น้ำมนต์ก็ได้นะไม่เป็นไร
อ๋อช่วงนี้กำลังตึงเครียดไงอ่าดูเดือดดูเดือดครับ
อ๋อโอเคโอเค มาต่อมาค่ะคนที่สามก็คนนี้เนี่ยบอกเลยว่าวันพรุ่งนี้
อืม
เพราะเพราะว่าวันนี้คือข่าววันที่ยี่สิบสองใช่ไหมวันเกิดเขานะคะเป็นวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมค่ะนั่นก็คือ
อืม ถูกต้อง น้ำบอยโอ้โหย
นาบอ ย บอย minoru นั่นเองนะคะโหเป็นพี่ใหญ่ของ MiTH เลย
อืมเห็นช่วงนี้เติมเยอะซะหน่อย
อ่า
เออ นี่ใครยังไม่ดูไปดูด้วยนะอยู่ข้างบนตัวไอฝั่งไหนวะสักฝั่ง ฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วกันอ่าฝั่งนี้
สักที่หนึ่งอ่ะ อ่ะตรงนี้ตรงนี้
ไปดูคลิปนะฮะเซอร์ไพรส์วันเกิดนะบอยนี่
อ่าใช่อ่ะ
ทำทีมเกือบแตก
อุ้ย
นั่น
จะเป็นยังไงก็ไปดูค่ะ
ไปดูฮะ
อืม
อ่ะคนสุดท้าย
ต่อมาคนสุดท้ายนะคะก็วนมาเมื่อกี้ พับจี ใช่ไหมรอบนี้
อืม
Valorant บ้างนะคะกับอาจารย์ลีว่ะ
อ่า นี่โค้ชลีฟของเรานั่นเองครับผม
แย่ ใช่ค่ะก็โค้ชลีฟนะคะจะเกิดวันที่จะเกิด
อืม เกิดเกิด
เกิดเกิดวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะคะเล่นมุกไงอยากให้ตลก
อ่ามันเป็นมุกอืมเดี๋ยวคนเครียด
ใช่นะคะเป็นโค้ชนะคะเป็นพี่ใหญ่ของ Valorant นะคะก็ Happy Birthday นะคะ
ครับ นี่
นั่นแหละก็อย่าลืมไปสุขสันต์วันเกิดทุกคนนะคะแล้วก็ถ้าเดือนหน้าเนี่ยมีวันเกิดใครเดี๋ยวเราก็จะมาบอกอีก
อืม ครับ นี่รอติดตามฮะอืม มาครับกับข่าวสุดท้ายข่าวที่สี่ครับน้องเอ้ย
อืมใช่ค่ะ
นี่ เริ่มด้วยคอนเทนต์ของ MiTH กันดีกว่า
อ่า
อ่า รู้จัก Behind the MiTH หรือเปล่า นี
เฮ้ยราย่การนี้ดี
อืมดุเดือด
เป็นรายการที่แบบว่าคือปกติเราเห็นแต่เบื้องหน้าของนักแข่งใช่ไหมรอบนี้เนี่ยเราจะได้ดูเบื้องหลังเบื้องลึก
ถูกต้อง อืม
แบบการทำงานการซ้อมการพูดคุยกันนะคะก็มาหาดูได้เลยนะคะที่ช่อง
อ่า ใช่ อ่า
MiTH เท่านั้น
ถูกต้องฮะโอ้โหทั้งอาจารย์ปา
อือหือ
โค้ช ผู้เล่น
อือหือเอานิ้วเท้าได้ไหม
analysis โอ้ย
เอานิ้วเท้าได้ไหม
มา
อ๋อไม่เป็นไร
<laughs> นะฮะ
มันจะไม่ดีเท่าไหร่
อืมเอาเป็นว่ามันเยอะมากนะฮะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ใน Behind the MiTH แล้ว
ใช่ที่ช่อง
นี่
MiTH นะคะก็ฝากด้วย
ถูกต้องฮะ อ่ะแล้วคอนเทนต์ต่อมาน้องเอ้ย
โอ้โหอันนี้บอกเลยว่า proud to present นะคะกับ
อือฮึ
คอนเทนต์อ่านปากชนะนะคะรอบที่แล้วเนี่ยเป็นหนุ่มๆรอบนี้มาดูสาวๆกันบ้างนะคะสำหรับ Miss Streamer Girls ของเรานะคะบอกเลยว่าสวยและน่ารักมาก
จ้ะ ใช่แล้ว อือฮึ สุดยอด
ไม่ห้ามหรอ
ไม่ห้าม
ไม่ <laughs> มีเราด้วยเหรอก็ก็เข้าร่วมกันเลย
ไม่ ไม่ต่อต้าน
อ๋อโอเคนะคะก็
นะ
จะสวยและน่ารักแล้วก็จะอ่านปากกันถูกไหมก็รอติดตามชมกันด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องฮะสนุกนะคอนเทนต์เนี้ย
อืมใช่โอ้โหได้เห็น
อืม
การฟังของแต่ละคนแล้วก็การพูดเนี่ยบอกเลยว่าปวดหัว
อืม
นะคะ
คอนเทนต์ต่อมานะครับ
วันจันทร์
ช่องมิตรของเราถูกต้องวันจันทร์นะฮะจะมีรายการชื่อว่า
ช็อตค่ะ
ช็อตคัท นี่เป็นรายการที่แบบว่า
อืม รวบรวม
รวบรวมมาเอาไฮไลท์การ stream ของ สตรีมเมอร์ MiTH ทั้งหลาย
ใช่
นี่เอามาตัดให้สั้นสมชื่อ Short Cut
แล้วก็
นี่
หานั่นเอง
อ่า
<laughs> จะหาขนาดไหนนะคะ อย่าลืมไปดูได้นะคะ ที่รายการ Shortcut ค่ะ
ถูกต้องฮะนี่ แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะ
อืม
เกมมิด
เกมเมอร์เออ
เกมเมอร์นี่อ่ะอ่ะหลายคนงงอะไรไม่รู้จัก นี่ไม่รู้จักเหมือนกัน
เอ้า เดี๋ยวไม่ได้
หยอกหยอกหยอกเกมมิดเกมเมอร์ฮะเป็นเอาสตรีมเมอร์ของเราเนี่ยมานั่งเล่นเกมกัน
ไม่ได้ ค่ะ โอ้โห
อืม แล้วเอามาตัดเป็นคลิปนี่อ่าคลิปแรก
อื ม
on ไปแล้ว Phasmophobia นะฮะ
อืมอ่า
ที่
ดูอยู่ ดูอยู่
อ่าโหตัดอย่างดีเลย ไม่มีใครดู
เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่
ไปดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคนตัดเสียใจนะ
นะฮะโอ้โห
แล้วก็ล่าสุดในแอบ spoil ว่าเกี่ยวกับฟุตบอลด้วย
นี่อ่าเตรียมดูนะฮะบอกเลยว่าฮาแน่นอนนี่
ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้อง
อ่ะ ก็
อืม
ครบถ้วนกระบวนความเนาะสำหรับข่าววันนี้ที่พวกเรานะคะหยิบมาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช่แล้วครับ เอาละครับนี่ฮะทั้งหมดทั้งมวลของรายการ MiTH News เล่าข่าวชาวมิดนะฮะจบไปแล้ว
เย้
อย่า
ก็เป็น อี พี แรกนะ ยังไงก็มีอีกหลาย
อืม
อี พี แน่นอนค่ะ ฝากคุณผู้ชมเนี่ยติดตามกันด้วยนะ
ถูกต้องฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถุย <laughs> ถูกต้องฮะและอย่าลืมนะครับดูเสร็จแล้วเนี่ยช่วยฮะกดกระดิ่งให้หน่อยฮะ
โอมจงกดกระดิ่งจงกด subscribe นะ อย่าลืมนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดเวลาที่ชาวมิตรของเราเนี่ยลงคลิปใหม่นั่นเอง
อืม ถูกต้องฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเป็นอด้วยทั้งหมดเห็นทั้งหมด
ใช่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 
อกด
กด ยังอีก
กด
กด
นะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย YouTube มันแจ้งเตือนช้าเออก็กดให้เราสักนิดนึงนะฮะแค่กดทีก็ชื่นใจละ
อืม ใช่
นี่นะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็โอ้จะพูดไม่ได้จะพูดไม่ได้
จะไม่พูดไม่ได้
เอ้ยจะไม่พูดไม่ได้ <laughs> ขอโทษครับลูกค้าครับไม่ได้ตั้งใจครับอ่า
อ่า เข้าเลยตรงจังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว
ครับ HyperX ครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ คราวนี้มีอะไรคะ
โปรโมชั่นนะฮะ Mega Sale นี่ลดสูงสุด
อืม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สนใจก็ไปดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ HyperX นะครับผม
ตะดึงตะดึง ใช่แล้วค่ะ
นี่แล้วก็อุ๊ยนี่เดี๋ยวน้อยหน้าอืม
อ่ากาแฟมิกนะคะ กินดื่มแล้วดีด
มิดคอฟ ดีฮะ
ใช่ครับผม
ฮะดื่มวันนี้ดีดวันนี้แหละ
โอเค
ไม่รู้จะเล่นอะไรไปไปกันต่อฮะไหนๆก็จะจากกันแล้วนะฝากช่องกันซะหน่อย
อ่า
อืม
ได้ก็ฝากติดตามเอ้ยด้วยนะคะ กับช่อง ezqelusia ค่ะ ที่ Twitch ezqelusia เลยก็ stream เนี่ย แล้วแต่อารมณ์นะคะ เพราะว่าเป็นนักพากย์ไงตอนนี้ก็พากย์ Valorant อยู่
อ่า
ก็ฝากทั้ง
งานเยอะงานเยอะ
งานพากย์แล้วงาน stream ด้วยนะคะ
ครับฝากน้องเอ๋ยด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ช่องทางของผมนะฮะก็ช่องเดียวครับ
พี่ไบร์ทล่ะ
Twitch นะครับ Grizzly นะฮะเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะครับ
สักที่หนึ่ง
อืม stream ก็แล้วแต่อารมณ์ <laughs> อืมนะฮะ
แล้วแต่อารมณ์ อยู่ด้วยกันได้ อ่ะ
งานเยอะเหมือนกันอ่ะนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เย่